วันนี้นะคะ เราก็จะมานั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงซึ่งเปิดใหม่ ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างกระทรวงคมนาคม และก็การรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นการเชื่อมของสถานีปลายทางกับพื้นที่ปริมณฑลด้านทิศเหนือระหว่าง เอ่อ พื้นที่ที่มาจาก รังสิต ปทุมธานีนะคะ ไปทางดอนเมือง ช่วง เอ่อ บางสิตแล้วก็ ไปถึงบางซื่อ ซึ่งจะมีประกอบด้วยทั้งหมด สิบ สถานีนะคะ ก็ได้แก่สถานีจตุจักร สถานีวัดเสมียนนารี แล้วก็สถานี บางเขน สถานีทุ่งสองห้อง สถานีหลักสี่ แล้วก็สถานีการเคหะ สถานีดอนเมือง แล้วก็สถานีหลักหก แล้วก็สถานีรังสิตนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ว่าวันนี้รถไฟฟ้าสายสีแดง จะพาเราไปถึงสถานีกลางบางซื่อนะคะ คือสถานีสุดท้าย ก็คือสถานีที่สิบนะคะ เดี๋ยวเชิญมา นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงฟรีกับเราวันนี้กันเลยนะคะ กับ Madamkob ชาแนลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กบชำพามา รีวิวนะคะ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ นี่เลยสถานีรังสิตนะคะ วันนี้เขาเปิดให้ขึ้นฟรีนะจ๊ะ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ ปิดประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะ นี่สถานีนี่ สถานีแจ่มมากเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีถ้าใครไปถึงนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย เขาจะมีรถเมล์นี่ มีรถเมล์สายห้าสองสองนะคะ รถเมล์นี้ก็จะเป็นรถเชื่อมต่อสายสีแดงไป สถานีรังสิตไปฟิวเจอร์ แล้วก็ บี ที เอส คปอ ซึ่งมันไปต่อรถไฟสาย บี ที เอส สายสีเขียวได้นะจ๊ะ นี่ก็มีรถ มีรถเมล์มาบริการเรียบร้อยเลย สถานีกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย ช่วงนี้ฟรีจ้า กบก็เลยจะมา นี่ไง ตรงนี้มันเป็นเขาจะเขียนไว้แล้วว่า เส้นทางเดินรถห้าสองสองตอนนี้นะคะ รถไฟฟ้ารังสิตตอนนี้ก็จะเปิดตั้งแต่หกโมงจนถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ไปเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้ารังสิต แล้วก็ไปสถานไปแล้วก็ไปฟิวเจอร์นะ นี่คือรถเมล์รถเมล์เขาจะมีสอง แล้วก็ไปนี่เลยเชื่อมต่อเซียร์รังสิตผ่านไปถึงแยกคปอซึ่งจะไปต่อ บี ที เอส ได้นะคะ ถ้าใครมาสถานีรถไฟสายสีแดงแล้วก็ต่อไปได้นะคะ นี่เวลาเดินรถคันแรก นี่คือรถเมล์นะ คือนี่รถเมล์ ต้นทางตีห้าครึ่งปลายทางหกโมงครึ่งแล้วเวลาเดินคันสุดท้ายก็คือทุ่มครึ่งนะคะ สถานีที่จะออกจากที่นี่คือทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม นี่ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะมันจะเป็นแบบของ การรถไฟนะคะการรถไฟรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่ก็จะเป็นของการรถไฟนะคะ นี่การรถไฟแห่งประเทศไทยนี่มันก็จะมีสถานี ที่ผ่านมาตามที่ต่างๆดังนี้ นะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะดูว่ามีสถานีไปไหนมั่งนะคะ นี่คือเส้นทางที่รถไฟฟ้าเขาจะวิ่งนะคะ ตรงนี้สะดวกมากเลยเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านกบเลยต่อไปนี้กบจะไปไหนเราก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงไปนะคะ วันนี้เขาให้วิ่งฟรีอยู่นะคะสองเดือนนะคะนั่งฟรีนะจ๊ะช่วงนี้นะคะ ผ่านเส้นทางบ้านใครก็มาได้นะจ๊ะรู้สึกว่ามันจะ วิ่งมาจะผ่านดอนเมืองนะคะเดี๋ยวก็จะผ่านดอนเมืองเดี๋ยวเราไปดูนะว่านี่ไง เส้นทางที่รถไฟฟ้า ผ่านนะคะก็ตอนนี้คือสถานีรังสิตนะแล้วก็จะไปสถานี หลักหกก็คือสถานีรังสิตนะแล้วก็มาสถานีดอนเมืองสถานีการเคหะ แล้วก็สถานีหลักสี่สถานีทุ่งสองห้องแล้วก็สถานี บางเขนแล้วก็วัดเสมียนนารีสถานีจตุจักรแล้วก็สถานีกลางบางซื่อนะ วันนี้ฟรีนะ แล้วก็จะมาเชื่อมต่อสถานีบางซื่อนี่ก็จะต่อไอ้พวกนี้ได้อีกนะทั้งแบบ ทั้งไป บี ที เอส ใต้ดินได้อีกแล้วก็ไปทางทางท่าพระเลยได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะนี่มันมีเชื่อมต่อกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูกัน
Deep in the shadows, I know it's hard.
ดีเลยเงียบอย่างเงี้ยดี เพราะทุกคนอยู่บ้าน <laughs> เราก็จะสบายไม่มีใครมาเบียดเสียดกับเรานะจ๊ะนี่ นี่คือบรรยากาศนี่ข้างล่างจะเป็นข้างล่างนี้จะเป็นสถานีรถไฟซึ่งจะไปนู่นนะคะ สถานีรถไฟไปดอนเมืองอะไรอย่างเงี้ย กำลังมาแล้ว นี่คือบรรยากาศ
We've got to fight to find a
นี่คือบรรยากาศเมืองรังสิตนะที่ข้างหน้าก็เป็นรังสิต นี่ก็คือรังสิตนะคะข้างหน้า ต่อไปก็จะคงจะมีรถเยอะนะคะตรงนู้นก็มี hotel นะคะใครมาแล้วมีที่นอนก็ไปพัก hotel ได้นะคะ นี่ นี่ก็คือทางขึ้น นี่ก็จะมีบรรยากาศอาจจะเงียบเหงาหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ทุกคนอยู่บ้าน กลัวนะคะ กบก็อยู่บ้านแถวนี้เราก็เลยมาซะเลยรีบมาทำซะก่อน เดี๋ยวเราดูที่
Rise from the
นี่ไงเดี๋ยวดูที่เขาบอกขึ้นฟรีโอ้ยลืมใส่ถุงมือมา
Let's come
เข้าทางไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเดินดูนะจ๊ะ
for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
นี่เขาจุดคัดกรองแล้วเงาสามสิบหกจุดสี่ไปได้ นี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในข้างในนี้นะจ๊ะต้องสแกน คิว อาร์ code ด้วย นี่ขึ้นตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ อ๋อค่ะขึ้นค่ะ จ้า จ้าจ้า เขาบอกว่ารถไฟกำลังจอดรออยู่แล้วเดี๋ยวรีบไปดีกว่า จะทันไหมเนี่ยเขาบอกบ่ายโมงครึ่ง นี่ บรรยากาศกว้างขวางมากเลยนู่นบริษัทเวิร์คพอยต์อยู่ตรงนู้นนี่เองมองเห็นด้วย นี่คือบรรยากาศ สถานีรถไฟนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ รถจะออกบ่ายโมงครึ่งรถรออยู่ข้างบนแล้วนะคะ นั่งฟรีจ้า นั่งฟรีแล้วก็ต้องมานะจ๊ะเพื่อความบันเทิงนะคะ นี่วันนี้จะเป็นการรีวิวนี่เสียงรถไฟก็หึ่มมากเลย ว้าวว้าวเหมือนหัวลำโพงเลยเพราะว่ารถไฟขบวนนี้นะเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ไปไปไปด้วย นี่คือรถไฟนะจ๊ะนี่คือรถไฟสายสีแดงนะจ๊ะ อืม โหกว้างขวางมากเลยไม่มีคนเลยโหโคตรนั่งสบายเลย เย็นชื่นใจ เขาบอกว่ารถจะออกตีบ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะถึงสถานีรถไฟ นี่เลยนะคะเดี๋ยวจะถึงหลักหกนะต่อไปสถานีแล้วก็ดอนเมืองแล้วก็การเคหะหลักสี่ซึ่งจะต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้ แล้วก็สถานีทุ่งสองห้องบางเขนวัดเสมียนนารี จตุจักรแล้วก็ไปกลางบางซื่อ สถานีกลางบางซื่อนี้เราก็จะไปต่อนี่ได้เลยนะรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีม่วงซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็คือใต้ดินสายน้ำเงินก็จะไปแบบฝั่งธน นี่ กว้างขวางมากเลยอะรถไม่มีคนอุ้ยเรานั่งติดกับหัวเลยนะเขาปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว กำลังไปแล้วกำลังไปรถสายสีแดงนะเก้าอี้ก็สีแดงด้วยนะ วันนี้นั่งฟรีคนก็เยอะหน่อย ไปแล้วว้าว
Far is the echo? Where do we start? You can learn to discover a million stars.
คนฝั่งโน้นฝั่งโน้น
I know you're
นี่เราก็มาถ่ายฝั่งนี้ นี่ละเครื่อง นี่รถกำลังวิ่งมาแล้วนะจ๊ะนู่นบริษัทเวิร์คพอยต์อยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ ไปหลักหกนะจ๊ะ รู้สึกเสียงคนที่พากย์เสียงสถานีรถไฟเนี่ย ที่อะไรนะเป็นดาราเขาจะเป็นคนพากย์ของ บี ที เอส ด้วยเป็นคนแบบ พูด station นะ โอ้โหเร็วมากเลยนะเออโอเคนะเร็วกว่ารู้สึกว่าจะวิ่งเร็วกว่า Airport Link นะเพราะ Airport Link นี่วิ่งช้ามากเลยนะ โอ้ ขอชมวิวชมวิวกันจ้า สวยมากเลย วันนี้ก็ผู้คนก็น้อยหน่อยนะเพราะว่าเขาก็อยู่บ้านไม่กล้ามา ก็มารีวิวซะก่อนเพราะว่าวันนี้นั่งฟรีวันแรกเลยนะวันที่สอง หลังจากที่หวยรับประทานกันไปแล้วนะคะเราก็มานั่งรถไฟฟ้าฟรีดีกว่า นี่รถไฟฟ้านี่เขาสายสีแดงนี่เขาจะวิ่งคู่ขนานกับฐานกับ รางรถไฟที่จะไปสายอีสานนะคะ นี่ต่อไปสถานีหลักหกนะคะ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี หลักหก Will be arriving shortly at หลักหก Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
สถานีสถานีหลักหก
Of the train.
หลักหกรังสิต คือสถานีที่พบอยู่คือสถานีรังสิตเป็นสถานีสุดท้ายที่เขาใหญ่ๆแล้วกว้างขวางมากมันก็จะใหญ่เหมือนกับ บี ที เอส ทั่วไปนะแต่ว่า แต่สะอาดเพราะใหม่กว่าไงช่วงนี้ใหม่กว่าก็นั่งสบาย นี่นะ นั่งสบายสายสีแดงเก้าอี้ก็ต้องสีแดงนะจ๊ะ <laughs> นี่เดี๋ยวมาดูวิวใหม่ ก็ดูวิวกันดีกว่า คู่ไปกับขนานกับทางรถไฟเลยนะ
ต่อไป ดอนเมือง
รู้สึกว่าเขาก็จะมาวิ่งลงสายของรางรถไฟเลยเขาก็ไม่ต้องสร้างรางใหม่เลยอ่ะ เนี่ยเขาก็มาวิ่งรางของไอ้นี่เลยรถไฟเลย นี่น่าเขาเลยทำการเองเลย เขาเลยเดินดำเนินการเองเลย ก็วิ่งเร็วมากนะโอเคใช้ได้ใช้ได้จากเวลาแล้ว สำหรับคนที่แบบเออรีบไปทำงานเนี่ย ใครที่ทำงานไกลๆใช่ไหมเราก็นั่งตรงนี้ไป ต่อรถไฟฟ้าที่เอ่อบางซื่อเลยก็ได้ ไปสถานีการเคหะนะคะ ดูวิวดอนเมืองสวยมากเลยอะช่วงนี้เครื่องไม่บินนะคะ
สถานีต่อไป การเคหะ The next station is การเคหะ Station.
ก็ตีคู่ข้างล่างก็จะเป็นทางด่วน ทางด่วนเสร็จก็นี่ทางด่วนวิภาวดีนะคะข้างล่าง
Make a stand. We've got to fight to find a way.
วิวสวยมากถนนเงียบมากเลยกรุงเทพนี่ขณะนี้กำลังถ่ายรีวิวอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงนะจ๊ะนะคะ จากรังสิตกำลังจะไปบางซื่อและสถานีต่อไปก็คือ การเคหะค่ะ เครื่องบินจอดเต็มเลย
Time to let go of all your
รู้สึกว่าสถานีหนึ่งเขาจะวิ่งประมาณสองนาทีนะที่คำที่ดูแล้วอะ วิ่งประมาณสองนาที
We can build better place
มันก็มีทั้งหมดเท่าไหร่ ยี่สิบนาที จะถึงบางซื่อมันต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกที
ashes, from the anger, from the war. Let's
นี่ร้านเจ๊เล้งก็อยู่ตรงนี้พอดีเลยต่อไปมาร้านเจ๊เล้ง เราไม่ต้องนั่งรถไฟเราไม่ต้องนั่งรถเมล์นะเราก็นั่งรถไฟมา ลงสถานีปุ๊บก็เดินข้ามสะพานลอยไปช้อปปิ้งเสร็จก็กลับมาได้เลย สถานีการเค ประมาณสองนาทีนะรู้สึกว่าประมาณสองนาที สถานีหนึ่งประมาณใช้เวลาเดินทางสองนาที ตอนนั้นออกมาบ่ายโมงครึ่ง ยามตอนนี้ นี่เห็นไหมมาเจเล้งสบายเลย ต่อไปเราก็มารถไฟฟ้าสะดวกเลย นี่คือวิวถนนวิภาวดีนะคะ ถ่ายรถไฟฟ้าสายรังสิตสายสีแดงนะคะวันนี้ คือถ่ายวันที่สองสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better
ต่อไปสถานีหลักสี่นะคะ หลักสี่ station
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live.
ตอนนี้มาถึงหลักสี่ก็ใช้เวลาตั้งสิบห้านาทีนะคะ ใช้เวลาสิบห้านาทีแล้ว ต่อไปสถานีต่อไป ทุ่งสองห้องนะนะคะ บรรยากาศกรุงเทพตอนนี้ก็เงียบเหงานะคะ วันนี้เป็นวัน จันทร์ เขาส่วนมากทำงานแบบ work from home กันหมดนะคะ
Just admit that you're just afraid to let go of all your fears and hide. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be free. From this war, know that we'll be.
กำลังจะตก ทุ่งสองห้องแล้วนะคะ ตอนนี้สถานีทุ่งสองห้องแล้ว ต่อไปก็บางเขนวัดเสมียนโหมารถไฟเร็วมากเลย รถไม่ติดด้วย
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
นี่ข้างหน้าเป็นเกษตรศาสตร์แล้วแน่
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day.
สถานีต่อไป
Then we can live a better Next station is Bangkok Station.
ความ
สถานีปลายทาง สถานีกลางบางซื่อ บางซื่อ Grand Station Terminal Station.
แล้วก็จะมาบรรจบกับเขาก็จะมาวิ่งของรางรถไฟอีกใช่ป่ะเขาก็ใช้เหมือนรางเดียวกันน่ะ ใช้รางใช้เรียงรางเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่คือตรงนี้เป็นบริเวณที่ของการรถไฟหมดเลย บรรยากาศมันนั่งรถไฟเลย <laughs> เหมือนนั่งรถไฟกลับบ้านเลยอ่ะ อ้าว นี่เข้ามาแล้วสถานี นี่คือสถานีเข้าสถานีแล้ว สถานีกลางบางซื่อเดี๋ยวเขาจะเข้ามาแล้ว มืดตกใจหมดเลย มันก็จะเหมือนกับรถใต้ดินเลยอ่ะ นี่ถึงสถานีบางซื่อแล้ว ที่จับอะไรก็ดีนะเนี่ย ดูดิ ที่จับแข็งแรงใหม่ด้วย ที่สำคัญคือรถใหม่มาก แอร์เย็นเจี๊ยบ สีแดง สีแดง ก็ต้องเป็นสีแดง ถึงแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาลงกันนะจ๊ะ โอ้โห คนมาขึ้นเต็มเลยอะ นี่ดิ นี่คือกระบวนรถที่จะกลับรังสิตนะคะ เตรียมตัวแล้ว เพราะเมื่อกี้มาถึงแล้ว เดี๋ยวคันนี้ก็จะเป็นคันที่จะกลับไปรังสิต สวยมากนะคะ สีแดง มันก็ต้องเป็นสีแดง นี่คือสถานีรถไฟฟ้าของเขานะ รถก็จะเยอะมากเลย คนก็มาถ่ายวิวกันเยอะแยะเลย ก็ เดี๋ยวนะคะ พอขอรอกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ <laughs> เขาก็ชักภาพไว้เป็นที่ระลึกกันใหญ่เลย แต่ว่าตูปิดแล้วก็เลยไม่ได้ไปนะคะขบวนนี้เดี๋ยวต้องไปขบวนใหม่ ไม่เป็นไรเรารอได้ เดี๋ยวจะดูตอนที่ออกอ่ะ วันนี้คนน้อยมากเลยวันที่สองสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เป็นวันที่ว่าวิ่งวันแรกเลยฟรีนะคะฟรีสองเดือน เดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์ พวกพี่ๆแล้วหน่อยไม่มีใครมาเลย ถ่ายรูปกันใหญ่เลยเว้ยพอขอรอ พอผมปิดแล้วนะขบวนตอนนี้ถ้าจะไปก็ต้องรออีกนะคะ
Then we can live a better day.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ กบก็มาถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันวิ่งวันแรกของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ คนก็จะน้อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้ ผู้คนพอมาถึงสถานีกลางบางซื่อทุกคนจะต้องถ่ายรูปคู่กับรถไฟนะคะ ซึ่งเป็นรถสายสีแดงข้างนอกจะเป็นสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คนก็น้อย เพราะว่าทุกคนก็จะอยู่บ้าน กลัวโควิดกันนะคะ แต่ว่าแล้วเราก็มาถ่ายรูปคู่กับ รถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้านี่ช่วงที่วิ่งฟรีนี่เขาจะประมาณ สามสิบ นาทีก็จะให้ออกหนึ่งครั้งนะคะ จะออกหนึ่งครั้งก็จะกลับไป รังสิตก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้รอก่อนเราถึงจะไปได้ ตอนนี้เราก็มาเซลฟี่กันไว้ก่อนนะคะ แล้วใครว่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้มานั่งฟรีนะคะ สามเดือน ก็ตั้งแต่เดือน สิงหากันยาตุลานะคะ ขอขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ